ใครคนไหนนะที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วอยากหาวิธีฟาร์มแบบ AFK เนี่ย พี่แนะนำแอปนี้เลย UgPhone ทางแอปนั้นเป็นระบบ Cloud Phone ที่เราสามารถ AFK ได้เลย 24 ชั่วโมง แล้วเรายังสามารถ AFK แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย ถ้าสมมติทุกคนโหลดผ่านลิงก์กับพี่นะ ทุกคนจะได้ส่วนลด 20 บาทต่อครั้ง แล้วก็สำหรับใครนะที่เพิ่งใช้ครั้งแรกเนี่ย ให้ทุกคนกดไปที่ UVP นะ จะมีในส่วนที่เป็นทดลองฟรี 4 ชั่วโมง ทุกคนสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย อ่ะกลับมาใน map Pet Sim ต่อทุกคน เมื่อวานนะพี่เรื่องการแจกคิวไปประมาณ 3 ตัว แล้วก็มีคอมเมนต์น้องคนหนึ่งนะ บอกมาว่าพี่ครับ 1 วันเนี่ยผมฟาร์มเพชรได้แค่ประมาณ 13M ถึง 15M เท่านั้น พี่เลยรู้สึกว่าตั้ง 1 วันก็คือ 24 ชั่วโมงเนี่ย มันน่าจะได้หน่อๆสักประมาณ 20M นะ เพราะว่าพี่ก็ลองฟาร์มดูก็ได้ประมาณสัก 20M เดี๋ยววันนี้พี่จะลองฟาร์มแบบ booster ทั้งหมดเลย ในการฟาร์ม gem รวมในส่วนของ silver ไอ้ booster นี่ด้วย boost diamond เข้าไปอีกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ 5% ทุกคน boost diamond 5% แล้วก็ booster 2น้ำยา potion ไปอีกประมาณ 100% แล้วก็สมุดอีกเกียร์เลยเป็นหนึ่งเอานี้เข้ามา สมุดอีกประมาณ 65% รวมๆแล้วก็อยู่ที่ประมาณเกือบ 400% ทุกคน 400 500 แล้วก็บวกกับ ไอ้นี่อีก Orange แบบใช้นี่ 1.5% ประมาณสัก500% เดี๋ยววันนี้มาลองฟาร์ม gem ดู 1 ชั่วโมงดูด้วยว่าเราจะได้เพชรมาทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ ถ้าสมมติได้มาประมาณ 1M ก็แสดงว่า 24 ชั่วโมงหรือว่า 1 วันเนี่ย น่าจะได้ประมาณสัก 30-24M ทุกคน ประมาณนี้อะเดี๋ยววันนี้ลองฟาร์มดูสองวิธีการฟาร์มพี่นะ พี่จะแชร์พี่ไม่ใช่ว่า UgPhone นนเพราะว่าพี่จะลองทิ้งไว้สักประมาณ 1 ชั่วโมงดูว่าเราจะได้ gem มาทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเข้าแอป UgPhone ก่อนแล้วกันนะแต่อ่ะมาเข้ามาแล้วไม่ต้องใส่ทุกคนว่าทำไมพี่เปลี่ยนในสอง account เพราะว่าตอนนี้นะทาง UgPhone ทุกคนมีโปรโมชั่นในส่วนของผู้ใช้ใหม่ที่มีส่วนลดทั้งหมดประมาณ 50% นี่ 30 วันทุกคนลดจาก 12.99 ดอลลาร์เหลือ 6.99 ดอลลาร์หรือว่าประมาณสัก 250 บาทมั้งก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ เดี๋ยววันนี้พี่ซื้อ 2 UVP แล้วกันประมาณ 30 วันอ่ะซื้อเลยจัดเลยน้อง โอเค อ่ะโอเคเรียบร้อย กดยืนยันเลยรอสักแป๊บหนึ่ง กลับไปดูหน้า Cloud Phone ทุกคนอ่ะกดไปที่ Cloud Phone ได้เลยทุกคน ก็เข้า Game Center โหลดส่ง Roblox มาก่อนอ่ะโหลดมาแล้วกดติดตั้ง ติดตั้งมาเลย โอเคเรียบร้อยแล้วก็โหลดส่ง Auto Click กดเข้าไปที่ Tool Center เลื่อนมาข้างล่างโหลดมา กด install มาโอเคเรียบร้อยเข้าไปที่ Auto Click ก่อนทุกคน เราจะเข้าไปตั้งค่าสักแป๊บหนึ่ง อ่ะ กด auto มา กดตั้งค่าทั่วไปแล้วก็ลดขนาดให้มันเล็กที่สุด อ่ะ ประมาณนี้ กดใช้มาเลย ไปทุกคนเข้า Roblox login อะไรเรียบร้อยก่อนนะ แปะ อ่ะ มา เดี๋ยวเริ่มกันเลย ในส่วนของการฟาร์มครั้งนี้นะ พี่ลืมบอกไปว่าพี่ใช้ตัวละครที่เป็นตัวปกตินะ ที่มันไม่ใช่ฮิวอ่ะทุกคน เอาแบบว่าเป็นตัวปกติเลย ดูสิว่าเราจะฟาร์มได้1M ไหมในเวลา1ชั่วโมง เดี๋ยวไปนึง ขออนุญาต booster อะไรให้เรียบร้อยก่อน อ่ะ boost มา แล้วก็อันนี้ เฮ้ย เสียงมันดังไปไหมอ่ะ ลดมาหน่อยเคลียร์อะไรเรียบร้อย สมุดเรียบร้อย นี่ boost เข้าไปอีก โอเคทุกคน1ชั่วโมงดูดิว่าเราจะได้ gem มาทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ AFK แบบยาวเดี๋ยวลืม auto click อ่ะ เอาไว้นี้ ไปทุกคน AFK แบบยาวเลยแปะ
Melodies keep me up at night, feel I need to write. All the words that overwhelm my mind, slows down space and time. And people keep telling me to wake up, 'cause talent's not enough. And I'm gonna do what's right for me, despite what you believe. I'm gonna follow all my dreams. It's time to dream. 'Cause it's time to dream. It's time to dream. You talk as if you know what's right. Your judgment pierces like ice. It's crazy when my choices unfold, start to chase the unknown. And I know where to go. Go. I'm gonna do what's right for me, despite what you believe. I'm gonna follow all my dreams.
I'm gonna do what's right for me, despite what you believe. I'm gonna follow all my dreams. It's time to dream. 'Cause it's time to dream. It's time to dream. Time to dream.
I prayed and wished upon a star. Hope always seemed to be so far. Then you came and walked in through the door. I've never felt this good before. I look at us now and think of the dreams. There's nothing that we couldn't be. So you take my heart and give it a new. There's nothing that we couldn't do. There's nothing that we couldn't do. There's nothing that we couldn't do.
อ่ะโอเค เหลือประมาณ 2 นาทีก็จะครบ 1 ชั่วโมงแล้วทุกคน พี่ฟาร์ม 1 ชั่วโมงได้ประมาณ 1.8 1.8 M ถ้าตีรวมแล้ว 1 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงก็จะได้ประมาณสัก 43M ทุกคนอู้ถือว่าเยอะนะ 43M เลยอ่ะ อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวแป๊บนึงพอก่อนแล้วกัน 1.8M ว่ะเอาเรื่องจัดอ่ะรวมประมาณนี้กันก่อนสำหรับคลิปนี้แล้วเนี่ยฮะ สวัสดีเลยฮะ